สวัสดีค่ะ อยู่นำกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวนเนาะค่ะ มีพี่น้องเนาะค่ะ สอบถามเข้ามาว่าตอนนี้แม่เก๋ให้อาหารมื้อละเท่าใดสำหรับเป็ดไข่เนาะค่ะ การเลี้ยงและการให้อาหารมันคุ้มทุนบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเนาะค่ะให้พี่น้องได้ฟังตามที่เฮาเลี้ยงมาเนาะค่ะว่าเป็นแบบใดการให้อาหารเพิ่น สำหรับพี่น้องคนใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงเป็ดไข่เนาะค่ะ ก็ตอนนี้เนาะค่ะพ่อบ้านก็เป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแม่เก๋ก็เลยสอบถามเนาะค่ะว่า อันตอนนี้ให้อาหารเป็ดจั่งใดเนาะค่ะในแต่ละมื้อเพิ่นก็เลยบอกมาว่า อันเป็ด600ตัวเนาะค่ะตอนนี้แม่เก๋เลี้ยงอยู่600ตัวก็ให้อยู่มื้อละ3กระสอบค่ะพี่น้องค่ะ ก็เฉลี่ยแล้วก็ เช้าหนึ่งก็กระสอบหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งเนาะค่ะช่วงบ่ายก็กระสอบหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งก็เท่ากับว่า เป็น3กระสอบต่อมื้อเนาะค่ะ ในปริมาณของเป็ด600ตัวเนาะค่ะ ไข่ที่ได้ปริมาณหลายปานใดเนาะค่ะสำหรับหัวอาหารที่ให้ไปกับไข่ที่เพิ่นออกให้เฮาคุ้มบ่เนาะค่ะ การที่เฮาเลี้ยงเป็ดไข่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมันก็ต้องแบกรับหัวอาหารก่อนอยู่แล้วค่ะ1เดือนก่อนที่เพิ่นจะออกไข่ให้เฮาเนาะค่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าอายุของเป็ดเนี่ยมันหน่วยมันหลายส่ำใดเนาะค่ะถ้าอายุเป็ดหลายแล้วมาอยู่กับเฮามันก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะค่ะในการไข่ก็ถือว่า15มื้อก็ไข่ไวเนาะค่ะแต่ บาง เจ้าที่เฮาสั่งก็อาจจะใช้ระยะเวลาเป็นเดือนเนาะค่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเป็ดที่เอามาให้เฮานั้น มันจะเป็นแบบใดเนาะค่ะแต่อันนี้แม่เก๋สั่งมากับเพจหรือว่ากับคนที่รู้จัก ก็สั่งกับเพิ่นมา3รอบแล้วเนาะค่ะก็ถือว่าได้เป็ดงามเนาะค่ะเพิ่นก็หาเป็ดงามเป็ดสาวมาให้ส่วนมากในอัน หลายๆเพจเนาะค่ะพี่น้องค่ะการซื้อเป็ดนี่ก็ต้องเบิ่งดีๆเนาะค่ะบางคนพี่น้องเพิ่นก็ถูกต้มถูกตั๋วมาหลายเนาะค่ะแม่เก๋สั่งรอบแรกก็ถูกต้มถูกตั๋วคือกันเนาะค่ะก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็สั่งเพจใหม่เพิ่นก็ ซื่อสัตย์กับอาชีพของเพิ่นดีเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เอาเป็ดสาวแท้เนาะค่ะมาให้เฮาเวลาเฮาเลี้ยงมันก็จะ บ่ต้นทุนถามว่ามันสูงบ่มันก็จะสูงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะอันก็ธรรมดาเนาะค่ะสำหรับอันเป็ดสาว แต่เวลาเฮามาเลี้ยงแล้วมันก็สามารถเก็บไข่ได้โดนเนาะค่ะก็ คุ้มกับเฮาเนาะค่ะในการเลี้ยง ต้นทุนหัวอาหารตอนนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็สั่งมาใช้เดือนหนึ่งก็ เดือนละ100กว่ากระสอบค่ะพี่น้องค่ะรอบเช้านี่ให้ไปแล้วเพิ่นกินแล้วก็จะยังเหลือคากระบะอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็จะกินอยู่เบิดมื้อละค่ะตัวใดหิวก็กิน ตัวใดบ่หิวก็ลงไปเล่นน้ำอันนี้ก็มีหม่องลงไปให้เล่นน้ำนะคะนี่เป็นสระ ไข่แต่ละมื้อเนาะค่ะที่แม่เก๋เก็บได้ก็ได้มื้อละ 18 แผงค่ะ ในจำนวน 600 ตัวก็ได้อยู่ 18 แผง ก็ขายได้ก็ถือว่าค่าหัวอาหารก็มื้อหนึ่งก็เป็นพันกว่าเนาะค่ะ แต่เฮากับเทียบกับเฮาไปขายไข่มาแล้วก็พอมีกำไรอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการอีกเทื่อหนึ่งคือกันเนาะค่ะ การให้อาหาร แล้วก็การจำหน่ายออกไปว่าเฮาตั้งราคาอยู่ที่เท่าใดนำเนาะค่ะ ช่วงนี้อันเป็ดก็จะออกมาหลายแน่เนาะค่ะ ก็ธรรมดาเนาะค่ะ เพราะว่าอันช่วงนี้เพิ่นพากันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ก็จะมีเป็ดไล่ทุ่งหลายเนาะค่ะ แถวนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาเพิ่นก็เอามาปล่อยเนาะค่ะ ส่วนเป็ดคอกแม่เก๋นี่ก็เป็นเป็ดฟาร์มปิดเนาะค่ะ บ่ได้ปล่อยลงทุ่งนา เป็นเป็ดไล่ทุ่งนั่นล่ะ แต่เอามาเลี้ยงเป็นแบบระบบปิดเนาะค่ะ บ่ให้ได้ลงไปอยู่นำไฮ่นา ก็คือให้อาหารล้วนๆเลยเนาะค่ะ อาหารเสริมอย่างอื่นก็จะมีพวกผักบุ้งก็จะให้กินแน่เนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นแหนแดง แล้วก็เป็นผลไม้ต่างๆเนาะค่ะ เฮามีหยังเหลือเฮาก็เอามาให้เป็ดเฮากิน แต่ก็จะเน้นเป็นผักบุ้งแหนแดงเนาะค่ะ นอกจากจะกินหัวอาหารเพื่อที่ว่าบ่ให้เป็ดมันคลายเครียดนำนั่นล่ะค่ะ เป็ดเพิ่นลงไปเล่นน้ำแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาซอนขนเนาะค่ะ ตากแดดนอนเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยเนาะค่ะ คอกนี้ก็เอามาลงใหม่เนาะค่ะ มันก็อยู่ 300 ตัว ก็ถือว่าบ่หลายเนาะค่ะ ก็ถือว่าบริหารจัดการในการจำหน่ายแล้วก็สมดุลกับค่าหัวอาหารเนาะค่ะ เฮาก็นี่ล่ะค่ะ คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องคนใดที่เพิ่นสนใจเนาะค่ะ ก็เข้าไปศึกษาเนาะค่ะ ในหลายๆช่องที่เพิ่นพากันเลี้ยงเป็นอาชีพ แต่ของแม่เก๋ก็ประสบการณ์ก็บ่ทันได้มีเนาะค่ะ ก็คือเรียนรู้กันไปมื้อต่อมื้อคือกันเนาะค่ะ ในการเลี้ยงเป็ด ก็สอบถามพี่น้องเพิ่นหลายๆคนคือกันเนาะค่ะ บางเทื่อแม่เก๋ก็บ่รู้ บ่ได้มีความรู้แน่นขนาดนั้น แต่ก็เพียงแค่ว่าเลี้ยงแล้วก็หาประสบการณ์ไปมื้อต่อมื้อเลยเนาะค่ะ ก็เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ สำหรับเป็ดนี่ มันก็จะมีบางโตที่กินยังบ่ทันได้อิ่มก็จะมากินแบบนี้ล่ะค่ะ เฮาก็จะ นี่ล่ะ เอาอาหารใส่ไว้ในกระบะไว้ตลอดเนาะค่ะ เป็ดมันกิน ทุกอาชีพเนาะค่ะ มันก็ต้องมีข้อผิดพลาด มีการเรียนรู้กันไปทุกๆอาชีพนั่นล่ะค่ะ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แม่เก๋เลี้ยงอันงัว ก็คิดว่าราคามันสิไปได้ เลี้ยงมา 4 ปี 5 ปี ราคาบ่ยอมไปไสมาไสเลย ก็เลยต้องถอยค่ะ ถอยออกจากเพิ่นเนาะค่ะ ก็ยอมที่สิขาดทุนตรงนั้น มาลงทุนที่จะเลี้ยงเป็ดเนาะค่ะ ก็ขายงัวมาซื้อเป็ด ก็ถือว่า ไปได้อยู่ค่ะพี่น้องคะ สำหรับตลาดทางบ้านแม่เก๋เนาะค่ะ ก็ราคาไข่ก็บ่ได้ว่าต่ำเนาะค่ะ ก็ถือว่ายังทรงโตไปได้เนาะค่ะ ในราคาที่เฮากำหนดเองได้เนาะค่ะ ส่วนงัวนี่เฮากำหนดราคาเองบ่ได้ มันก็ต้องปล่อยไปตามกลไกของตลาดเนาะค่ะ เฮาก็เลี้ยงไปมันก็กินเฮาซุมื้อเนาะค่ะ อันนี้ยังว่าเฮาเลี้ยงเป็ดนี่ก็ยังว่าได้กินไข่ไปนำ อาหารของคนก็ไข่นี่แหละค่ะ เป็นอาหารหลักซะส่วนหลาย ทุกครัวเรือนส่วนมากก็จะมีไข่เนาะค่ะ ไว้ให้ลูกให้หลานเนาะค่ะ แม่เก๋ก็เลยมองถึงเป้าหมายตรงนี้ ก็เลยหันมาที่จะเลี้ยงเป็ดนี่แหละค่ะ การที่เฮาสิเลี้ยงเนาะค่ะ เลี้ยงให้มันคุ้ม ก็คือต้องเลี้ยงในจำนวนหลายค่ะพี่น้องคะ ถ้าเลี้ยงในจำนวนน้อยมันก็บ่เห็นเนาะค่ะ บ่เห็นทุน บ่เห็นกำไรปานใดเนาะค่ะ มันก็บ่เห็นถึงความแตกต่างแหมค่ะ เว้าง่ายๆ ถ้าเฮาเลี้ยงในจำนวนหลายก็จะเห็นเนาะค่ะ ว่าผลกำไรได้เท่าใดเนาะค่ะ แล้วก็หักค่าหัวอาหารออกแล้ว ต้นทุนเฮาไปเท่าใดเนาะค่ะ อันนี้การบริหารจัดการนี่ พ่อบ้านก็สิเป็นคนบริหารจัดการซะส่วนหลายเลยเนาะค่ะ แม่เก๋ก็เป็นผู้อยู่หลังบ้านเนาะค่ะ เป็นการจำหน่ายไข่เป็ด ณ ตรงนั้นแทนเนาะค่ะ นี่ อันนี้อีกคอกหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งด้านทางพุ้นเนาะค่ะ พุ้น อีกคอกหนึ่งก็เป็นเป็ดเก่าแล้วเนาะค่ะ ก็คือเป็ดลงก่อนชุดนี้ก็จะแยกเป็นคอกให้เพิ่นเนาะค่ะ ส่วนนั้นเป็ดหมู่มาใหม่ก็จะอยู่คอกนี้ เวลาโละหรือว่าเวลาปลดออก มันก็จะง่ายเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาก็จะเอาเป็ดคอกนี้ต้อนไปคอกทางใน แล้วก็เอาเป็ดใหม่ลงคอกนี้เลยเนาะค่ะ ในการปลด ฝากพี่น้องเนาะค่ะ กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปแม่เก๋แหน่เด้อค่ะพี่น้อง